สวัสดีครับท่านผู้ชม เที่ยงเที่ยงมื้อนี้ วิถีไทยกับพาท่านผู้ชม มาดูไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ ปาโถ ใบหยักหยักแบบนี้เห็นไหมนี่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  เหมือนรูปหัวใจ แต่ว่ามันมีแบบ เป็นโค้งเป็นเว้าเป็นโค้งเป็นเว้าเป็นโค้งเป็นเว้า มา เป็นเอกลักษณ์ของต้นไม้มงคลต้นนี้มีอยู่แบบเดียวนะแบบเดียวนี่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  ตัวใหญ่ๆก็มีพี่ใหญ่นะพี่ใหญ่ เมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนวิถีไทยเปลี่ยนกระถางให้เขาเนาะจากกระถางเล็กๆเป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้น แล้วที่วิถีไทยเข้าไปดูเนาะอยู่ในยูทูบเบอร์หรือว่าคนที่เขากำลังนี่กำลังปลูกนี่ต้นอันนี้นี่ต้นอันนี้ เขาบอกว่าเขาจะมีความโตขึ้นกว่านี้อีกวิถีไทยเพิ่นว่า มีความใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกต้นใหญ่มากนะสูง เพียงแอวหุ่นมาสั้นปา ทิโท แม่นอีหลีบอกวิถีไทยก็ซื้อมาแล้วก็มาเบิ่งแล้วก็มาเลี้ยงตั้งแต่ต้นน้อยๆนะตั้งแต่3ใบนะตั้งแต่3ใบ <laughs> 3ใบเล็กแต่ก็นานมาแล้วแหละน่าจะนานพอสมควรนะนานพอสมควร แล้วมาณปัจจุบันนะณปัจจุบัน กำลังจะมีสมาชิกใหม่ท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งนู้นนี่ โถ มันเป็นอะไรที่มีความชื่นชมยินดีเล็กๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อยากคล้ายๆกับว่าต้นนี้เนี่ยเป็นก้านเป็นต้นแม่เนาะอันนี้เป็นลูกนี่ที่แทงยอดออกมาจากท้องของแม่เบิ่งนู้นนี่ <laughs> แทงยอดออกมาจากท้องของแม่ ยังบ่ทันได้ แผ่ใบออกยังเป็นรุ่นรุ่นนะยังเป็นเด็กๆถ้าหากว่าเป็นเด็กๆก็คือว่าอาจจะประมาณสัก อาทิตย์เนาะอาทิตย์หนึ่ง ประมาณนี้ประมาณนี้1 สัปดาห์นี่ยังเป็นตัวอ่อนอยู่เลยเนาะแคนแม่นเด็กน้อยก็ยังแว่แว่แว่อยู่ อยู่ในเตียงอนุบาลนะ <laughs> ยังอยู่ในเตียงอนุบาล ยังต้องการให้ดูแลอย่าไปถึกแดดมากนะต้องอยู่ในร่มลำไรลำไร เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ พระเอกของเรื่องนะพระเอกของเรื่องก็คือต้นนี้แหละนี่วิถีไทย มันคลับคล้ายคลับคลาเขามีชื่อว่าอะไรเหรอมาบางคนก็ถามนะ บางคนก็ทักเข้ามาถาม นะ กำลังจะมีสมาชิกใหม่ใช่ไหมแมนแมนกำลังสิมีสมาชิกใหม่ท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวเราสิมาดูว่าเขามีชื่อว่าอะไรนะมีชื่อว่าอะไรนี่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  หันมาดูเลยท่านผู้ชม ชื่อตัวหนังสือก็สิบ่อยากงามปานใดเนาะ แก้วสารพัดนึกปา โท พอได้รู้จักชื่อแล้วนี่ เฮาให้นึกถึง ในนิทานใน วรรณคดีเนาะ ที่มีพระเจ้าตาหรือมีลุกขเทวดาสมัยตะก่อนตะกี้นะ ที่มนุษย์ กับลุกขเทวดาหรือว่าสิ่งที่ อยู่ใน เขาเรียกว่าเทพาอารักษ์ไปว่าง่ายๆเทพาอารักษ์นี่สมัยตะกี้ที่วิถีไทยอ่านเบิ่งใน หนังสือหรือว่าอยู่ในหนังสือในวรรณคดีในแม่นหยังนี่ กสิมีถ้าหากว่ามีฤาทรงฤาษีนี่พระเจ้าตานี่กะเวลาที่ลูกศิษย์ลูกหาไปเรียนนะไปเรียน หรือว่าคนที่ทำคุณงามความดีนะ ลุกขเทวดากสิปรากฏกายมาจึงมาซอยเหลือยามคับขัน และก็บอกว่าเอา เจ้าเป็นคนดี เจ้ามีคุณธรรมเป็นคนที่รักเพื่อนมนุษย์ เทวดาจะ มอบแก้วให้ท่านนะและก็ให้คิดเอา3อย่างนะให้ขอ3อย่างอะไรก็ได้นะในโลกนี่ขอ3อย่างเท่านั้น เขาเรียกว่าแก้วสารพัดนึก เอานี่มอบแก้วสารพัดนึกให้เจ้านี่ มันจะมาคล้องจองกับตัวนี้หรือเปล่าคือต้นอันนี้ต้นอันนี้นะ วิธีไทยก็คิดเอาแบบตามภาษาบ้านๆเฮานี่แหละว่า มันน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะแก้วสารพัดนึก คือเวลาที่เฮาคิดอยากได้อย่าง3อย่างคือเทพาอารักษ์มาให้หรือว่าลุกขเทวดาหรือว่าพระเจ้าตาเนาะมีของวิเศษนี่แก้วสารพัดนึกเป็นของวิเศษมีคุณค่านะเป็นของที่เป็นมงคล โอ้ยวิธีไทยอยากได้เอามาปลูกเด้เพิ่นว่า <laughs> มีขายมีจำหน่ายตามร้านขายต้นไม้มงคลนะ บ่แม่นไปหาเก็บเอาตามถนนหนทางย่างไปย่างมา บ่แม่นบ่มีไม่ใช่บอน แต่ตระกูลบอนนั่นแหละแต่ว่าบ่แม่นบ่บอนทั่วไปนะเป็นต้นไม้นะที่ เป็นมงคล และก็เวลาที่เฮาอยากได้นี่เฮาต้องไปซื้อเอาในร้าน หรือว่าไปแบ่งปันจากเพื่อนบ้านของเราที่มีต้นไม้ อันนี้ แก้วสารพัดนึกอันนี้ บางคนก็ถามเล่นได้บางคนก็ถามเล่น วิถีไท ถ้าหากว่าเราปลูกต้นแก้วสารพัดนึกอันนี้แล้วนี่ เราจะคำอธิษฐานได้ไหมเหมือนกับในละคร เหมือนกับในหนัง เหมือนกับในที่เราได้เห็นในวรรณคดี ถ้าหากว่าเรามีแก้วสารพัดนึกแล้วนี่จะขออะไรสามอย่างได้ไหม <laughs> วิถีไทยกะหวังลึกๆนะ ขอให้คำอธิษฐานของท่านเป็นจริง ถ้าท่านมีต้นอันนี้นะ ต้นอันนี้ มียูทูบเบอร์หลายๆท่านนะ ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับต้นแก้วสารพัดนึกนี่เขาบอกว่าเวลาที่ปลูกนี่มันสิมีวันของเขาปลูกอยู่ และก็สิมีคาถานะ คาถาเกี่ยวกับการบริกรรมคาถาเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องการปลูกต้นแก้วสารพัดนึกนี่มีเข้าไปเบิ่งนะ เข้าไปเบิ่ง ป้าเสียงนกเพิ่นคือคุยกันพิลึกแท้ท่านผู้ชม ป้าสิมาคุยกันเบิ่งว่านี่ นี่ เอา พุ้นน่ะ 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 เห็นอยู่บ่ท่านผู้ชม พุ้นน่ะ ทั้งเทิง ทั้งเทิง ห้าง นี่ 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 ป้า พุ้น มาคุยกัน วิถีไทยกำลังทำวิดีโออยู่ คุยกันจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กนะ กะช่างเขา <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมชาติของนกเนาะ มันมีความสุข มันก็คุยถามสารทุกข์สุขดิบกัน เป็นไง วันนี้เธอไปหากินที่ไหนเหรอจ๊ะ หรือเพิ่นก็สิลังจีบกันก็บ่เว้าบ่ได้เนาะ นกนี่มันก็สิจีบกัน จ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊ก คุยกัน เธอสบายดีไหม นี่คุยกัน แปลเอานะ <laughs> แปลเอา นก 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 ตามภาษานก เอามาเข้าเรื่องเฮาต่อ หลายคนบอกว่า ต้นไม้ต้นนี้มันเป็นต้นไม้มงคล เวลาที่สิปลูกก็ต้องมีการบริกรรมคาถาสักเล็กน้อย <laughs> บางคนที่นับถือเนาะ เกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ย พี่น้องชาวพุทธเฮานี่ก็ท่องนะโมสามจบไหน แล้วก็ปลูก แล้วก็ต้องปลูกวันอังคาร หรือวันอะไรก็แล้วแต่แหละ วิถีไทยอาจสิบ่ฮู้เนาะ อาจสิบ่มีข้อมูลเรื่องในการคาถาในการปลูก บริกรรมคาถา ปลูกไปด้วย แล้วก็ ท่องไปพร้อมแต่ว่าวิถีไทยบ่มีคาถากะสีเวลาที่ปลูกหรือเปลี่ยนกระถางนี่ วิถีไทยก็สิบอกว่าเอาร่ำรวยร่ำรวยมงคลมงคล เมตตามหานิยมเมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบใครเห็นใครหลง ใครเห็นใครมีเสน่ห์เอา กะสิบรุมพึมพำแบบนี้นะทุกต้นถ้าหากบ่ลืมนะ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วก็สิลืม เวลาที่ปลูกต้นไม้ถ้าหากว่าเขาได้ฟังอะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆ เขาก็สิจำว่าโอ้เรานี่เป็นต้นไม้ที่เป็นมงคลนะเวลาที่ใครมาตั้งจิตอธิษฐาน ขอในสิ่งที่ดีๆ อย่างเช่นเวลาที่เดินทางไปใส่มาใส่กะบางคนก็บอกว่าเอามือแตะ เอามือที่แตะต้นไม้ที่เป็นมงคลที่เขาปลูกเนาะ เอาขอให้โชคมาเด้อทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง เดินทางไปใส่มาใส่ค้าขายทั้งใด ตะวันออกเหนือใต้ออกตกกลางก็ขอให้ได้ทรัพย์ได้ลาภนะอย่างนี้เป็นต้นบางคนนะ แล้วก็ท่องอะไรของเขานั่นแหละ นึกถึงคุณงามความดี อะไรต่างๆแล้ว นอกจากจะเป็นมงคลแล้วนะ มีบางท่านยูทูบเบอร์และบางท่านก็บอกว่าแก้วสารพัดนึกนี่ นอกจากว่าจะเป็นมงคลให้คุณให้ประโยชน์ให้พรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลาภเนาะเวลาที่โบราณเพิ่นว่านี่ ต้นไม้มงคลที่กำลังผลิดอกออกใบนี่จะ เจ้าของบ้านเจ้าของต้นไม้กำลังสิมีโชคมีลาภมีวาสนาหันหรือมีเสน่ห์เพิ่นเว้าโบราณเพิ่นเว้าได อันนี้วิถีไทยกับพูดตาม อาจสิแม่นหรือบ่แม่นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เขาบอกว่ากำลังจะมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ คนเฮา แข่งหยังก็แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งโชคแข่งวาสนา แข่งความมีเสน่ห์มันยาก เราต้องใช้ตัวเสริมได้บางคนต้องเสริมคือเอาต้นไม้ที่เป็นมงคลนี่มาปลูกเพื่อสิได้เสริมดวง เสริมสง่าราศีให้เจ้าของเนาะท่านผู้ชมแม่นบอก <laughs> บางคนอยากหัวยิ้มในใจได้แม่นวิถีไทย คนเฮานี่ มันสิงามสิมีเสน่ห์สิมีสง่าราศีก็อยู่ที่สิ่งแวดล้อมว่ามันงามบอก มันสวยไหมเหลียวไปเบิ่งทางข้าง เหลียวมาทางซ้ายไปทางขวา มีแต่ต้นไม้ที่เป็นมงคลมีแต่ต้นไม้ที่มีสง่าราศี คนเจ้าของเฮือนเจ้าของต้นไม้หรือสิ่งแวดล้อมก็สิเป็นมงคล คนที่อยู่รอบๆบ่ว่าสิเป็นแขกผ่านไปผ่านมาเห็นก็รู้สึกสิเป็นมงคลแก่ตัวเองนะรู้สึกว่าเพิ่มสง่าราศีอิ่มเอิบมีความสุข เวลาไปสมัครงานอยู่ไสกะ ป้าเจ้านี่คือมีหน้าตาอิ่มเอิบแท้ผ่องใส มีเสน่ห์เจ้านี่ถึงแม้นบ่งามบ่หล่อก็ตาม เบิ่งดวงตาเจ้าแล้วนี่ คล้ายๆกับมีความรู้สึกว่าอิ่มเอิบเจ้าไปเบิ่งหยังมาผู้จัดการสิถามไหน สิถามเจ้าคือแก้มนี่ป้าเปล่งปลั่งหน้าตาสดใส ไปดูต้นไม้ที่บ้านของคุณตาวิถีไทยมาใช่ไหมนี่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 โดยเฉพาะ ต้นที่กำลังดอกออกผลนี่กำลังผลิดอกออกใบนี่ป้าเวลาเราผิวสบาย เวลาต้องลมท่านผู้ชมเอ้ย ป้า พุนะพุนะพุนะ โอ้ยวันนี้ฉันดีใจที่ได้ออกวิดีโอ เพิ่นสิพากันดีใจได้เมื่อนี้วิถีไทยแนมหลายวันแล้วนะแนมหลายวันแหละ เขาออกเพิ่มสมาชิกใหม่ประมาณวันสองวันนี้แหละนะหรือว่าอาจจะนานกว่านั้นวิถีไทยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเธอ เป็นพระเอกหรือนางเอกของเรื่องนะ เพิ่นพากันดีใจขนาดสู้คอสลอนอยู่ <laughs> แต่ว่าก็ได้ออกบ่อยๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า ความงามนี่ มันเบิ่งแล้วมันมีเสน่ห์มันบ่รู้สึกเบื่อแม่นบ่ท่านผู้ชม ดูแล้วก็ดูอีกดูแล้วก็ดูอีก ดูแล้วก็มีเสน่ห์ดูแล้วก็มีมงคลดูแล้วก็มีสง่าราศี ก็ดูไปเรื่อยๆนี่แหละท่านผู้ชม จนกว่าเราหรือเขาจะล้มหายตายจากกันไปข้างหนึ่งได้เบิ่งหนู ป้าที่โท วิถีไทยอยู่ที่ไหนต้นไม้มงคลก็จะอยู่ที่นั่นเบิ่งหนู <laughs> ต้นไม้มงคลอยู่ที่ไหน วิถีไทยก็จะอยู่ที่นั่นเบิ่งหนูเบิ่งหนูเบิ่งหนู ป่าโทอันนี้บ่แม่นคำมั่นสัญญาแต่เป็นความสุขเล็กๆของ คนคนหนึ่งนะที่มีความรักกับต้นไม้นะต้นไม้ แล้วก็มีหลายคนบอกว่าวิถีไทย นอกจากจะเป็นต้นไม้มงคลแล้วเสริมสง่าราศีแก่ผู้ปลูกเนาะ เขาเป็นไม้ฟอกอากาศไหมบางคนถามนะ ถาม วิถีไทยก็ รู้สึกว่าสิเข้าไปเบิ่งอยู่ในเน็ตเนาะมียูทูบเบอร์หลายๆท่าน ออกมารีวิวต้นไม้มงคลต้นนี้ บางคนก็บอกว่าใช่แล้วล่ะ เขาจะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยเนาะเป็นพวกตระกูลบอนนี่ตระกูลบอนนี่จะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศบอกว่าสิเป็นเพื่อนๆเขาเนาะบอนโบราณบอนฮกหลงหรือว่าบอนสีที่มีความสวยงามนี่พวกนี้นี่ ที่เกี่ยวกับใบเลี้ยงเดี่ยวนี่ จะเป็น ไม้ฟอกอากาศ ไม้สวยงามที่จัดอยู่ในสวนนะผู้จัดการโรงแรมผู้จัดการรีสอร์ทโฮมสเตย์บ้านพักต่างๆนี่ จะต้องมีต้นนี้ไปปลูกไว้ในกระถางนะตรงบริเวณห้องรับแขกห้องนั่งเล่น หรือ canteen อะไรต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษนะที่ก็พูดบอกทื่อตรงที่บริเวณเคาน์เตอร์นั่นนะตั้งไว้ตรงบริเวณ หน้า ตรงโต๊ะรับแขกเนาะมันก็จะมีแก้ววางสำหรับเนี่ยเอามีใส่กระถางน้อยๆอันนี้ก็ใหญ่ไปต้องใส่กระถางเล็กๆนะใส่กระถางเล็กๆเอาลูกเขา ไปตั้งไว้ มันก็สิเป็นต้นไม้สวยงามไม้มงคลแขกที่มาก็ได้รับอากาศบริสุทธิ์เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศ ผู้จัดการโรงแรมนี่เห็นนี่ซื้อเลย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็บ่ค่อยมีเพราะว่ามันหาซื้อยากท่านผู้ชม กว่าจะได้แต่ละใบเห็นไหมนี่กว่าเขาจะถอดขึ้นมานี่เพิ่มสมาชิก แล้วยังนี่บางคนบอกว่าวิถีไทยต้นอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบ ไม่อย่างเกาะถ้าภาษาบ้านเฮาก็บอกอยากขี้ที่อยากขี้ที่ลูก <laughs> ไม่แตกหน่อออกมาปกตินี่มันจะต้องเรียกว่าเฮา ใส่ปุ๋ยไม่เหมาะสมกับเขาบอกเรื่องใดๆเฮาบ่ให้ปุ๋ยให้หยังบอก
เดือนเดียวใหญ่ขนาดนี้
เขา ก็เลยนี่ยายเพิ่นว่าเดือนเดียวนี่ใบใหญ่จิเล็กใบเล็กๆนะ
เมื่อก่อนติ๊ดเดียว
3ใบใบเล็กๆนี่
อันเดียวด้วยซ้ำอันเดียวนี่อันเดียวโดดเด่นเลย
3 ใบ นี่แสดงว่าเขามีความสมบูรณ์อยู่
เดือนเดียวนะเนี่ย เดือน2 เดือนนี่แหละ
สมบูรณ์อยู่สมบูรณ์อยู่เนาะไม่แน่ไม่แน่เดือนหน้าหรือ2เดือนหรือ3เดือนข้างหน้าเขาอาจจะมีสมาชิกใหม่ให้เราโดยการเพิ่มจำนวนต้นเนาะ แทงยอดขึ้นมานี่
ที่กิ่งเดียวเล็กๆแกนปลายไม่ไปเลย
ข้างๆนะ โอ้โห ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่นะ แต่วันนี้เขาเพิ่มสมาชิกใบขึ้นมานี่เพื่อจะได้รับแสงอาทิตย์และก็ปรุงอาหารซอยกันปรุงอาหารนี่ แล้วก็จะได้เพิ่มลูกๆที่แตกออกมาด้านข้างนะ แล้วอันที่3หรือที่4นะจำบ่ได้เขาเป็นไม้เศรษฐกิจ เหตุใดๆจึงว่าเป็นไม้เศรษฐกิจเพราะเขาเป็นต้นไม้ที่ทำเงินทำรายได้นะ บางคนครอบครัวบางคนหลายคน เอาต้นอันนี้นี่แก้วสารพัดนึกนี่สร้างเป็นรายได้ขยายพันธุ์ขายท่านผู้ชม บางต้นบางทีที่มีความสมบูรณ์นะมีความสมบูรณ์นี่เห็นบ่นี่ไม่มีแมลง รู้สึกว่าสิบ่มีแมลงมาก้ำกลายนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่มีสภาพ ที่ ทนต่อพวกเพี้ยอาจสิมีอยู่ นะอาจสิมีอยู่แต่ว่าน้อยนักน้อยหนาที่พวกเพี้ยพวกอะไรนี่สิมารังควานเขานะเห็นบ่นี่ ใบออกเป็นสีน้ำตาลเนาะสีน้ำตาลใบนวลๆสีเหลื่อมๆดูคลื่นนี่ ดูคลื่นของใบนี่เห็นบ่ท่านผู้ชมนี่ เป็นแทรกเป็นแทรกออกมาเห็นบ่ ปาทิโทเพิ่นอยากสะเหล่าดีใจได้นี่ดีใจได้ออก <laughs> มันมีลมช่วงนี้มีพายุฝนเข้าท่านผู้ชม อันนี้วิถีไทยก็สมมุติเอาว่าเขากำลังดีใจนะร่าเริงยินดีแต่ถ้าหามาแห้งกว่านี้ก็อาจสิฮัก <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหาที่หลบพอเหมาะถ้าอยู่กลางแจ้งเวลาพายุมาก็อาจจะทำให้เขา ได้รับความเสียหายได้นะต้องหาที่หลบมุมมีกำแพง เป็นไม้เศรษฐกิจ ต้นหนึ่งบ่ได้ถึกๆท่านผู้ชมต้นหนึ่งขอบอกนะ ต้นสวยๆงามๆแบบนี้นี่ที่วิถีไทยเอามาโชว์นี่ที่เลี้ยงไหมไม่รู้อาจจะ 2-3 เดือนแล้วนี่ที่มาหนึ่ง ต้นนี้ประเมินนะประเมิน น่าจะอยู่ที่300กว่านะ300กว่าถ้าถาม น่าจะ300กว่าหรือบางทีอาจจะ400นะ ก็ขายได้นะประมาณนี้กระถางใหญ่ๆซ้ำนี้นะ บางคนโอ้400วิถีไทย
500
เอาห่อให้ถุงใส่ถุงมาให้เลยถ้า300เพิ่นว่า <laughs> ท่านผู้ชมบอกว่าถ้า300นี่เอาใส่ถุงส่งมาทางแครี่เลยเพิ่นว่า เคอรี่ <laughs> เว้าผิด ส่งเคอรี่มาให้เลยเพิ่นว่าปาทิโท ประเมินเราถูกไปขอโทษถ้าหากว่าประเมินเธอผิดไป โอ้ยคือให้ราคาของฉันต่ำแท้เพิ่นว่าเอา500ต้นนี้500อันนี้พูดเล่นๆพูดเล่นๆจริงๆแล้ว มันมีเขามีค่าทางจิตใจ เท่าใดก็ยังบ่ได้ขายตอนนี้เนาะแม้นว่าจะมีคนให้เป็นพันก็บ่ได้เพราะว่ามีต้นเดียว ซื้อมารีวิวเพียงต้นเดียวเดี๋ยวถ้าหากว่าเขามีจำนวนมากเนาะบ่แน่ถ้าขยายออกไปมีต้นเล็กๆๆๆๆๆเหมือนนี้นี่
ปลอดสารตายด้วย
ก็ <laughs> บอกมีแถมฟรี ถ้าเยอะๆมีถูกใจ กดไลค์กดแชร์วิถีไทย อาจจะ โอ้ส่งไป
เคยดูแลมันหรือเปล่าเน่า
อยากได้ก็ใส่แพ็คถุงไปนะโอ้วิถีไทย ถ้าหากว่ามีแจกฟรีนะต้นไม้มงคลขอสักต้นหนึ่งนะเพิ่นว่าอะไรก็ได้ที่เป็นอยู่ในสวนของวิถีไทยน่ะที่เป็นไม้มงคลแพ็คมาเลยบ่แน่บ่แน่ อาจสิมี แม่นหยังเกาะเขาเรียกว่าคนที่ติดตามวิถีไทยนี่จำนวนมากหรือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้นี่อาจสิมีส่งต้นไม้มงคลไปให้นะ บ่แน่บ่แน่เหมือนกับ ยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะบอกว่าโอ้ยอยากได้อยากได้แต่เฮากับมันยังมีจำนวนน้อยเด้ ถ้ามีจำนวนมากเราก็อาจจะส่งไปให้เหมือนกับรายการที่เขาเป็น YouTube ต่างๆมีแจกสร้อยแจกทองแจกอะไรเนาะ <laughs> โบแน่โบแน่ อาจจะมีการแจก อย่างเช่นว่าเอา คลิปนี้ใครเข้ามาแท็กก่อนเป็นคนแรกก็จะได้หรือคนที่1 2 3 4 5ก็จะได้ต้นไม้มงคล1 2 3 4 5ส่งไปให้อะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ในอนาคตข้างหน้าแต่ตอนนี้นะขออนุญาตเลี้ยงดูเขาไปก่อนเบิ่งนู้นนี่หัวสั่นหัวคอนเพิ่นว่าอ๋อดีใจ เอาละเอาละ สำหรับมื้อนี้เนาะขอให้ท่านผู้ชมที่มาชมไม้มงคลวันนี้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี คิด หวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาไม่เฉพาะ3ข้อเหมือนกับต้นแก้วสารพัดนึกบางคนบอกว่าวิธีไทยที่ถามมาก่อนเนาะถ้าหากว่าเรามีต้นแก้วสารพัดนึกนี่เราจะขออธิษฐานอะไรได้ไหม ได้ ทางพี่น้องทางพุทธศาสนาเราก็ตั้งนะโม3จบ นึกถึงสิ่งที่ดีๆนึกถึงสิ่งที่ท่านเคารพนับถือเนาะและก็อธิษฐานขอ ทางพี่น้องที่เป็นคาทอลิกเฮาก็อธิษฐานขอพระเป็นเจ้านะ ในสิ่งที่ดีๆทำคุณงามความดีอาจสิมาเบิ่งต้นไม้นี่ และก็อธิษฐานขอพระ ให้ อำนวยอวยพรให้นะถ้าพี่น้องชาวคาทอลิกชาวคริสต์เฮาเนาะก็อธิษฐานขอพระเจ้าแล้วก็ มาเบิ่งต้นไม้ให้ดูแลเขาดีๆนะอธิษฐาน สิ่งที่สวยๆงามๆ สำหรับมื้อนี้ ป้าผีลึกแล้วเวลานี่วิถีไทย เราเดินทางมานานแล้วนะนี่ ไม่รู้ว่าวิดีโอเนี่ยมันหมดม้วนหรือยัง <laughs> สมัยตะกี้เวลาที่ถ่ายวิดีโอเนาะมันสิเป็นแบบเป็นแผ่นฟิล์มม้วนไหล แต่ตอนนี้มันเป็นแบบดิจิตอล เป็นโทรศัพท์ดิจิตอลถ้าหากว่าตัวไหนที่ไม่ดีเราก็ตัดออกเนาะ ข้อความตรงไหนที่พูดตกหล่นแบบทั้งลาวทั้งไทยสลับกันนี่ก็ไปตัดออกนะ หรือไม่ตัดไม่ต้องตัดหรอกวิธีไทย ฟังเอาจนจบเลยบางคนเป็นแฟนพันธุ์แท้ดูจนรายการสุดท้ายวินาทีสุดท้ายนะ เบิ่งไม้มงคลบ้านวิถีไทยนี่บ่เบื่อเบิ่งแล้วเบิ่งอีก บางครั้งบางทีเปิดไว้นะเปิดไว้แล้วก็ผู้ไปนึ่งข้าวไปปัดกวาดไป <laughs> ห้องน้ำ <laughs> บางคนเข้าห้องน้ำเปิดเบิ่ง ช่องวิถีไทยได้นะเพราะว่าวิถีไทยบ่เห็น
ไม่ถ่ายเทถ่ายเลย
<laughs> นั่ง <laughs> บางคน ขี้บ่ออกถ่ายบ่ออกขออภัยพูดไม่สุภาพท่านผู้ชม เปิด YouTube ของวิถีไทยแล้วก็เบิ่งไป
ถ่ายออกเลย
<laughs> เป็นเสียงที่ระบายได้ดี โอเค โอเคท่านผู้ชมเนาะขอบคุณมากที่ติดตามวิถีไทยขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้แก้วสารพัดนึกที่ท่านมาเบิ่งมื้อนี้ส่งผลให้ท่านนะสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นบ่เฉพาะ3ประการนะเหมือนแก้วสารพัดนึกคือต้นแก้วสารพัดนึกนี่นะใครที่ยังไม่มี ไปหามาปลูกนะรีบไปหามาปลูกซะ จักกระถางน้อยๆนึงนะ และก็มันเป็นความสุขเล็กๆที่เราได้เห็นต้นไม้ที่เราปลูกนั้นกำลังออกใบผลิดอกออกใบนะ ไปหามาปลูกไปหามาปลูกจักน้อยๆกระถางน้อยๆเอาละสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณมากสวัสดีครับ ท่านผู้ชม
จะไปเลื่อนกระถางปลามาไว้ตรงไหนวะ